หนึ่งสองสาม
สวัสดี
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำความสะอาด หน้าหน้าห้องคอมค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวน้ำฝน บุจันทร์ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุวิมล หอมระหัดค่ะ
ผมชื่อนายภาณุวัฒน์ โสภาคุณครับ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงศรีอุนางสาวชุติมา คุระนันท์ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวชุติมา
ค่ะ
ฉันชื่อนางสาวน้ำตาล ช่อทองค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวดนุพร เกียรติอินค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชาย
แล้วก็บอกชื่อมือความ
และดิฉัน
โอ้กวดกวดกวด
พวกเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ
เอาสูไปทาง
อยู่กับยายกันด้วยที่สบาย
กวดมาแล้วกูจะได้ถู
ย่างไปเรื่อยๆย่าง
เป็นเนี่ย
นี่มันจะพูดก่อน ที่สมีว่าจะยากเนี่ย
เอา อย่าฟื้มแน่
ถ้าคนนี้ก็ได้เองมา ไอ้กด
ย่างพอ ย่างเอาของกวดไปพุ่นตัวคนละทายอยู่ถึงย่างผิดผ่านดูอีกสี่โลกอีกกว่าแขวน ภาษาคนอื่นอยาก
จะบอกเลยให้นะคะมาทำความสะอาดวันนี้สนุกมากค่ะ ใครไม่ได้ทำเสียใจด้วยนะคะ
ไป
วันนี้น้ำตาลวันนี้เขาเป็นเด็กดีพิเศษ ไปอยู่ไหนเราไม่ได้
ไหนต้องไปตัดต่อ
ที่ตักขยะ ที่ตักขยะค่ะ
เขากลัวไหม
เอาเร็ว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 
มามาดูนะคะ มาดูนะคะมันกวดได้นะคะ
ไม่จากนาทีหรอก
เอากวด
เอาทางนี้ยังไง ไปเอาน้ำตาลมาตัก
อันนั้นตักขยะตัว ทั้งหมดนี้เป็น
เอียงแล้ว เป็นเอียง
เป็นที่ดิน
พากันยืนเบิ่ง
กับมันดอกหญ้าอันไม่กลัว
จะคำ
ว่าไปแท็กซี่ไปซื้อ จบแล้วค่ะวันนี้
จากนั้นต่อไปเป็น
ถ่ายไม่เบิ้งแต่ยังหัวก็หนีอีกทุกคนมาพากันไปถ่ายละครน่ะที่ไปยี่โตลงคะแนนให้น่ะ
เดี๋ยวกูไปเอาถังขยะ
กูอยู่น้ำร้อนตอนนั้นน่ะ
โอ้ยเอามาดูไม่กวน
เราไม่ได้เบิ้งอันนี้ดอกเราเบิ้งแต่สื่อแล้วเราก็จด
ใครว่าทีเลย
ให้คะแนน
โอ้ยอยากเป็นบ้านผู้ชายละครอยู่มันจะบอกเป็นบรรยากาศไงเราอยากเอาพวกนะกูไร
โอ้ยเสียว
ตามมึงไง แล้วไป ตักกวดเสร็จแล้วก็ใส่ถังขยะนะคะขอให้มันสะอาดนะคะ โอ้ยเรือถึงจะหัวมัน
เฮ้ย เกือบพญานาคเกือบกูสุตาย ไปไปยืนสุ สมยิงไปยืน สมยิงไปยืนสมยิง
กูถ่าย
บัวไปยืนน้ำขอคุณอะไป
มึงอะไปยืนกู
เดินมาแล้วครับเดินมาเนี่ย ไปเรียนครับ
การทำความสะอาดของพวกเรา ของพวกเราวันนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกรดซีเด้อเกรดซี
อาแตงเอาไปขึ้นไหนเขา
เฮ็ดจังใดมาเนี่ย สามห้าห้าเจ็ดครับ
พยายาม โอ้คนห้องวะ